อกไก่นุ่มภาค 2 ด้วยเทคนิค Dry brine หรือการหมักด้วยเกลือ เทคนิคที่คนทำสเต็กหลายคนน่าจะคุ้นเคย เริ่มที่ใช้เกลือ 1-1.5% ของน้ำหนักเนื้อ ถ้าใช้เยอะกว่านี้อาจจะกลายเป็นเนื้อเค็ม โรยเกลือให้ทั่วแล้วนำไปแช่ตู้เย็นไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมง และสามารถทิ้งไว้ได้นานถึง 24 ชั่วโมง
When should you salt your chicken? 24 hours before is ideal, but anywhere between an hour to 24 hours before will give you pretty good results.
ส่วนของเราแช่ไว้ที่ 6 ชั่วโมงอ้อแล้วเรื่องประเภทเกลือที่แนะนำคือเกลือโคเชอร์นะคะ โรยง่ายกระจายตัวดี ซึมเข้าเนื้อไว ถ้าไม่มีใช้เกลือทะเลหรือเกลือป่นธรรมดาก็ได้ แต่เกลือป่นจะโรยยากสุด 6 ชั่วโมงผ่านไป ในขั้นตอนนี้เราจะล้างหรือไม่ล้างเนื้อก็ได้ แค่ส่วนตัวดิฉันชอบล้างเผื่อมันมีความเค็มส่วนเกินอยู่ข้างนอก เพื่อให้เห็นความแตกต่างดิฉันก็เลย brine เนื้อแบบเปียกมาเปรียบเทียบ เนื้อทั้งสองแบบนะคะ ต่างกันทั้งในเรื่องของสีแล้วก็ลายเส้นใยเนื้อ น้ำหนักเนื้อหลังจากการ dry brine ก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบการ wet brine เนื่องจากไม่มีน้ำส่วนเกินเข้าไปอยู่ในเนื้อ แต่หลักการก็ยังเหมือนเดิมคือเกลือช่วยให้โปรตีนหดตัวช้าลงเมื่อโดนความร้อน ส่วนตรงนี้เป็นไก่กลุ่มควบคุม ซึ่งไม่ได้หมักอะไรเลย แค่โรยเกลือกับพริกไทยก่อน cooking เท่านั้น ขั้นตอนการ cooking ก็จะแค่ sear เนื้อบนกระทะแบบทั่ว ๆ ไปเลย จนกว่าเนื้อจะสุก จะได้เห็นว่าเนื้อ react ยังไงต่อความร้อนสูง ยกเว้นอกไก่แบบทั้งอกที่เราจะแค่ sear เนื้อบนกระทะให้ขึ้นสี แล้วก็เอาไปอบต่อ อ่ะ มาดูผลลัพธ์เริ่มจากอกไก่ครึ่งอกชิ้นบาง รูที่เห็นคือรูที่เราจิ้มวัดอุณหภูมินะคะ ชิ้นควบคุมก็จะแห้งกว่าชิ้นอื่นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนตัว dry brine เนี่ยเนื้อจะแน่น ใครเคยกินอกไก่อบชานอ้อยของ 5 ดาวก็คือ feel นั้นเลย ขณะที่ชิ้นที่แช่น้ำเกลือมาจะนุ่มชุ่มฉ่ำที่สุด แต่ความเข้มข้นของรสชาติไก่ก็จะอ่อนที่สุดเช่นกัน ตัดภาพมาที่อกไก่ชิ้นหนาที่ดิฉันเอาเข้าเตาอบ ชิ้นที่ไม่ได้ผ่านการ brine ก็ยังคงมีความชุ่มฉ่ำอยู่ มีบางจุดที่แห้งไปบ้าง แต่โดยภาพรวมคือไม่แย่ แต่ในแง่รสชาติคือเขาจะเค็มแค่ส่วนนอกที่โดนเกลือแล้วข้างในก็จะจืด ส่วนเนื้อที่แช่น้ำเกลือเนี่ยความชุ่มฉ่ำใกล้เคียงกัน เพียงแต่เขาจะมีความนุ่มแล้วก็ความเค็มที่กระจายเท่าๆกันทั้งชิ้น ส่วนชิ้น dry brine เนี่ยเนื้อจะแน่นเด้งสวยที่สุด แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ฉ่ำเท่ากับ wet brine แต่รสชาติก็จะคล้ายๆกันคือมีความเค็มเท่ากันทั้งชิ้น สุดท้ายมาดูสะโพกติดหนัง ถ้าเราอยากทำไก่ทอดหนังกรอบจำไว้ว่าน้ำเกลือทำให้หนังไก่กรอบน้อยลง ในส่วนของเนื้อเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าสะโพกไก่เป็นส่วนที่นุ่มอยู่แล้ว แต่การ brining ก็ยังคงทำให้เนื้อยิ่งนุ่ม แล้วก็รักษาความชุ่มฉ่ำได้ดีขึ้นไปอีก ถ้ามีเวลาเราก็จะ brine ไว้ ใครอยากดูภาพเปรียบเทียบแบบชัดๆ เราจะลงโพสต์แยกเอาไว้นะคะ สรุปง่ายๆ wet brine ทำให้ไก่นุ่มฉ่ำ juicy แต่ถ้าชอบเนื้อแน่นๆ เด้งๆ รสชาติไก่เข้มข้นไปทาง dry brine